สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2559 ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ข้อมูลเศรษฐกิจที่สดใสของสหรัฐยังกดดันให้นักลงทุนลดความต้องการถือครองทองคำเช่นกัน โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยว่าจำนวนชาวอเมริกันที่ยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกทรงตัวที่ระดับ 254,000 รายในสัปดาห์ที่สิ้นสุดวันที่ 9 กรกฎาคม ซึ่งใกล้กับระดับ 248,000 ราย ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบเกือบ 43 ปีที่ทำไว้ในกลางเดือนเมษายน กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยว่า ดัชนีราคาผู้ผลิตพุ่งขึ้น 0.5% ในเดือนมิถุนายนเมื่อเทียบรายเดือน ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2015 โดยดีดตัวขึ้นตามราคาพลังงานและภาคบริการ คาดว่าราคาทองคำในคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ 1,314 ถึง 1,350 เหรียญ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ มี 2 รายการ 1 เวลา 1 ทุ่มครึ่ง มีดัชนีราคาผู้บริโภค ยอดค้าปลีก และดัชนีภาคการผลิตในรัฐนิวยอร์ก 2 เวลา 2 ทุ่ม 15 นาที มีอัตราการใช้กำลังการผลิต ผลผลิตภาคอุตสาหกรรม และดัชนีสำรวจความเชื่อมั่นผู้บริโภคของมหาวิทยาลัยมิชิแกน และเราติดตามบุครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ